Hello, my name is จิรวัฒน์ศรีสม My nickname is Boss. วันนี้เราก็จะพาไปดู 10 คำรอบโรงเรียนโพนเมืองประชารัฐว่าจะมีคำอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลย คำที่หนึ่งคำว่า tree tree แปลว่าต้นไม้ เช่นแบบนี้ นี่คือต้นไม้หรือคำว่า tree คำที่สองคำว่า grass grass แปลว่าหญ้า เช่นแบบนี้ grass แปลว่าหญ้า คำที่สามคำว่า bush bush แปลว่าพุ่มไม้ เช่นแบบนี้ bush แปลว่าพุ่มไม้
บอจะปาก
คำที่สี่คำว่า car car แปลว่ารถยนต์ เช่นแบบนี้ car แปลว่ารถยนต์ คำที่ห้าคำว่า water faucet water faucet แปลว่าก๊อกน้ำ เช่นแบบนี้ คำที่หกคำว่า school road school road แปลว่าถนนโรงเรียน เช่นแบบนี้ คำที่เจ็ดคำว่า trash trash แปลว่าถังขยะ เช่นแบบนี้ คำที่แปดคำว่า pond pond แปลว่าบ่อน้ำ คำที่เก้าคำว่า door door แปลว่าประตู เช่นแบบนี้ คำที่10คำว่า building building แปลว่าอาคารเดี๋ยวบอกไป